พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ JoJo OraOra Overdrive นี่คือเกมมือถือแนว Tactical RPG ที่รวมจักรวาลโจโจ้เอาไว้ด้วยกันนั่นเองครับ ใครที่เป็นแฟนคลับแอนิเมะเรื่องนี้ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ครับ แต่ว่ามันมีแค่ภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นในตอนนี้ครับ หลังจากที่ผมไปลองเล่นมาดูก็พบว่ามันมีเรื่องของความหน่วงเล็กน้อยครับ เนื่องจากว่าเราอยู่ประเทศไทยไง เวลาโหลดข้อมูลฉากเอยอะไรเอยเนี่ยก็อาจจะมีช้าๆไปบ้าง อันนี้ก็พอเข้าใจได้ เพราะเขาไม่ได้เปิดให้คนไทยเล่นนะเนาะ ถ้าเกิดอยากเล่นก็ต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้ ส่วนการต่อสู้เขาก็มีระบบ auto มีเร่งความเร็วมาให้ก็เรียกได้ว่าเล่นสบายๆ แถมยังมีระบบ idle ที่ฟาร์มของให้เราอัตโนมัติไม่พอนะ เขายังสามารถเก็บเลเวลให้พวกเราได้แบบอัตโนมัติอีกด้วยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวของจริงเลยกันแล้วกันนะครับผมมาถึงก็แนะนำว่าให้ไปสู้ตามเนื้อเรื่องก่อนได้เลยนะครับคือเกมเนี้ยมันจะมีเรื่องของเลเวลเข้ามาเกี่ยวข้องกับการปลดล็อกระบบต่างๆครับเนื้อเรื่องคือตรงนี้นะก็เข้าไปลุยตามเนื้อเรื่องได้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลุยเนื้อเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย hard mode จะเปิดออกมาแต่อย่าเพิ่งลงนะครับแนะนำให้กดตรงลูกศรเพื่อที่จะไปบทต่อไปก่อนนะครับเพราะว่า hard mode เนี่ยมันจะเริ่มที่เลเวล50เลยถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะหรือเราเช็คตรงนี้ก็ได้ครับที่มันเป็นรูปแว่นขยายอ่ะในด่านนี้ไม่มีการต่อสู้มันจะไม่บอกข้อมูลอะไรแต่ถ้าด่านที่มีการต่อสู้เขาจะบอกไว้ด้วยนะครับว่าเลเวลของศัตรูเท่าไหร่ ส่วนการจัดทีมนะครับก็ง่ายๆท่านผู้ชมกดตัวนี้เลยก็ได้นะครับโอมากาเสะครับเขาก็จะจัดที่เหมาะสมให้ดีเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนกันละกันเนาะบางคนมีตัวอวยอาจจะจัดเองก็ได้ครับเวลาจะจัดเองก็แค่แตะเข้าไปได้เลยครับซึ่งเกมนี้เราจัดได้5ตัวละครด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีการ์ดสนับสนุนด้วยอีก2ใบนะครับก็ไปติดตั้งให้เรียบร้อยกันละกัน ซึ่งการสนับสนุนเหล่านี้ผมแนะนำว่าให้ใส่ให้มันตรงสายกับตัวละครหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ตรงนี้หรือว่าธาตุที่อยู่ตรงนี้นะครับส่วนช่องที่6เนี่ยจะเป็นช่องที่เราสามารถนำผู้เล่นอื่นมาช่วยในการต่อสู้ได้แต่เกมเนี่ยมันมีการเก็บ3ดาวครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเอาเพื่อนมาช่วยมันจะไม่ได้3ดาวเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครอยากจะเก็บดาวก็ลงแค่5ตัวแบบนี้นี่แหละครับแล้วก็จะมีเรื่องของการเปิด auto battle ตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเข้าไปสู้ปุ๊บก็จะมีการต่อสู้ให้แบบอัตโนมัติแต่ว่าเดี๋ยวผมจะปิดก่อนกันละกันครับเดี๋ยวจะสู้ให้ดูก่อนสักรอบนึงวิธีการต่อสู้ก็ง่ายๆครับช่องที่เป็นสีฟ้าๆคือช่องที่เราเดินได้สีแดงคือช่องที่เราโจมตีแบบปกติได้นั่นเองครับแสดงว่าตัวละครตัวนี้เป็นการโจมตีระยะไกลนั่นเองครับส่วนด้านขวาจะมี3ท่านะครับท่าแรกก็คือโจมตีปกตินั่นแหละท่านี้ก็คือ ability ครับซึ่งมันจะมี2แบบแบบหนึ่งคือใช้ SP ถ้าเป็น SP เนี่ยเริ่มต้นมาจะเต็มอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็น EP คือต้องสู้ไปเรื่อยๆนะครับถึงจะมีการเพิ่มเติม EP ให้และบางท่าก็จะใช้แต้ม EP ด้วยครับส่วนอีกอันนึงจะเป็นการ์ดสนับสนุนนั่นเองนะครับผมการ์ดใบนี้ก็ใช้ SP เป็นหลักนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าเราจะสั่งการยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะไม่โจมตีก็สามารถกดเครื่องหมายที่เป็นรูปนาฬิกาทรายเพื่อที่จะข้าม turn ของเราได้นั่นเองครับเอาละเดี๋ยวผมจะลองเดินไปโจมตีดูนะฮะเวลาเดินคือเราจะคลิกที่ช่องก็ได้นะครับหรือว่าเราสไลด์ที่หน้าจอก็ได้ตัวละครเราก็จะเดินเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมโจมตีตัวนี้ก็แล้วกันตีแบบธรรมดานี่แหละลองดู โอเคไม่ค่อยเข้าครับเพราะว่าเราแพ้ทางนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือจบแต่ละ turn เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าตัวละครเราจะหันหน้าไปทางไหนนะครับส่วนการแพ้ทางชนะทางเนี่ยเราดูด้านขวาบนก็ได้มันจะมี5ธาตุ5สีเห็นไหมครับตามสีเลยแดงชนะเหลืองเหลืองชนะม่วงม่วงชนะเขียวเขียวชนะฟ้าและฟ้าชนะแดงนั่นเองครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้ ability ดูบ้างดีกว่านะครับผมก็เลือกท่าสุดท้ายแล้วกันครับเพราะว่าคนนี้เขาเป็นคนฮิวไงเขาจะฮิวเพื่อนได้อะไรได้งั้นเดี๋ยวใช้ท่านี้เลยทีเดียวแตกเลยครับผมเยี่ยม เรียบร้อยครับผมร่วงไปฮะ โอเคต่อมาเดินมาตรงนี้ครับอ๋อนี่เดี๋ยวลืมคนนี้เขาโจมตีระยะไกลนะครับงั้นเดี๋ยวลองใช้การ support ดูหน่อยดีกว่าไปเลย support ไปกากบาทด้วยน่าเสียดายไม่มีเพื่อนอยู่ข้างๆไม่เป็นไรครับสาธิตให้ดูเฉยๆครับโอเคหันหน้ามาทางนี้ อุ้ยโอ้โหโดนโจมตีส่วนคนนี้โจมตีระยะใกล้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะใช้ ability กันละกันนะครับโดนระยะไกลครับโอ้โหไม่ค่อยลดเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่งซิลดไหม ก็ไม่ค่อยลดเท่าไหร่ไง งั้นก็ยิงๆไปก่อนละกัน โอเค แล้วก็หันหน้าทางนี้ ต่อไปเธอศัตรูครับเราแพ้ทางครับโดนอย่างแรงเลยเมื่อกี้ผมก็อธิบายไปแล้วใช่ไหมใครแพ้อะไรยังไงแต่ว่าผมดันไปโจมตีโดยไม่สนธาตุซะอย่างนั้นไม่เป็นไรครับรอบนี้ก็ยังโจมตีไม่ได้งั้น buff ไปก่อนละกัน buff ให้ตัวเองครับ ข้าม turn ไปต่อไปตัวนี้โจมตีจากระยะไกลก็ลองใช้ ability ดูครับ ท่านี้แล้วกันครับโดนไปกากบาทด้วยนะครับไม่เป็นไรยิงไป นี่เป็น ulti ครับก็จะมี cutscene ให้ดูแบบนี้ด้วยนะฮะ ส่วนที่ขึ้นเลข2ตัวนี้คือศพของศัตรูนะครับคืออันเนี้ยเราไม่สามารถเดินไปเหยียบหรืออะไรได้ผมคิดว่ามันน่าจะมีบางตัวละครที่สามารถชุบชีวิตได้อะไรแบบนั้นนะครับก็ช่างมันแล้วกันครับเดี๋ยวผมมาโจมตีตัวนี้ก่อนเนาะ ability ไม่มีเลยมีแต่ฮิวครับงั้นก็ต่อยแบบธรรมดาไปเลยแล้วกันไป เรียบร้อยครับผมตุ้ยหันหน้ามาฝั่งนี้ ต่อไปพี่คนนี้โจมตีโดนไหมโดนอยู่นะครับลอง ability ดูซิ ulti ไปเลยแล้วกันครับระยะอย่างไกลครับผมไป ยิงไม่เข้าไม่เป็นไรครับอุ้ยเลื่อนหายไปเยอะ แล้วดู ability พี่คนนี้ดิยังไม่ได้อยู่ดีครับงั้นก็ต่อยธรรมดาไปเลยแล้วกันไป หลังจากโจมตีแล้วก็สามารถเดินได้อีกนะครับเดี๋ยวผมเดินมาตรงนี้แล้วกันขวางทางไว้ครับแล้วก็หันหน้ามาทางนี้ แล้วก็ พี่คนนี้ ability มาเลยครับ แม่น่าเสียดายครับเกรดไม่พอเกรดไม่พองั้นก็เดี๋ยวโจมตีธรรมดาไปก่อนเก็บเกรดไป โอ้โหเดี๋ยวนะต่อยทีเดียวร่วงเลย <laughs> พี่ดิโอคนนี้เป็นตัวฟรีนะครับที่ได้มาจากในจดหมายเนาะผมก็อัปเกรดมาเลเวลสูงเลยครับก็เลยจัดการไปได้แบบง่ายเลยครับ ส่วน dungeon อื่นๆที่เปิดในตอนนี้นะครับดูอันแรกสุดก่อนกันละกันที่เป็นอีเวนต์นะครับอันนี้ก็เป็นอีเวนต์นั่นแหละแนะนำว่าให้รีบมาลงนะครับคือศัตรูก็ไม่ได้เก่งมากเอาไว้ลงมาฟาร์มเพชรฟรีๆอะไรแบบนั้นทีนี้ดูด้านซ้ายต่อเมนูที่2นะครับจะมี dungeon พิเศษอยู่ด้วยที่ลงได้วันละ1ครั้งอันนี้ก็แนะนำให้ลงให้หมดนะครับแล้วก็ด้านขวาเป็นต้นไปอันนี้คือจะเป็น item ที่เอาไว้ใช้ในการเลื่อนขั้นอัปเกรดตัวละครนู่นนั่นนี่ครับถ้าเกิดว่าขาดอันไหนก็ลงมาฟาร์มหาได้เลยส่วนอันสุดท้าย Challenge Battle อันนี้คือข้ามไปยาวๆได้เลยครับเพราะว่าศัตรูค่อนข้างเก่งครับผมแอบส่องอยู่แล้วนู่นเลยเลเวล69อ่ะกว่าจะเอาพวกนี้ไหว ส่วนอีกอันนึง Battle Lesson นะครับ อันนี้แนะนำว่าถ้าว่างมาลงด้วย เพราะว่าเขาจะสอนการเล่นครับ และทุกครั้งที่ผ่านการเล่นไปในแต่ละด่านอ่ะ เราจะได้รับเพชรมาฟรีๆ100 เพชรเลยครับ ส่วนอีกอันนึงคือ Battle Arena หรือว่า PVP นั่นเองครับ แต่ว่าผมลองเข้าไปเล่นดูแล้วอ่ะ มันไม่มีให้ไปหาคู่ต่อสู้อื่นเลยครับ มันมีแค่ให้เราลองจัดทีมแล้วสู้กันเองดูอ่ะ ซึ่งพวกนี้จะเป็นตัวละครของเราหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเปิดให้สู้กับผู้เล่นอื่นจริง ๆ เหมือนกัน ส่วนการจัดทีมเนี่ยให้ดูด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับผม คืออย่างที่เห็นนะว่าเราจะต้องจัดทั้งหมด 3 ทีม ทีมละ 3 ตัวละครนะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องมี 9 ตัวละครก่อนนะ ถึงจะลงคอนเทนต์นี้ได้ อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นรางวัลไอดอลก็ได้ครับ คือเขาจะให้เราเอาตัวละครมาใส่ไว้ครับ พอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเลเวลของตัวละครก็จะมากขึ้นนั่นเองครับ แถมมีโบนัสด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวละครตามที่เขาระบุลงมาใส่อะความเร็วมันจะมากกว่าปกติ 1.5 เท่าเลย และถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนตัวละครที่อยู่ในนี้ก็กดตัวนี้ได้เลยครับ ก็เปลี่ยนได้เลย 3 คนนะครับ ถ้าเกิดอยากจะได้คนที่ 4 คนที่ 5 ลงมาด้วยเนี่ยก็ต้องใช้เพชรในการจ่ายเล็กน้อยนะครับ ก็จะเปิดช่องที่ 4 กับ 5 ได้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ก็คือการเร่งความเร็ว แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมไม่มีตั๋วก็สามารถใช้เพชรในการเร่งความเร็วได้ หรือไม่ก็ดูโฆษณาด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ วันหนึ่งจะดูได้ 3 ครั้งครับ ถ้าเกิดว่าด้านขวาล่างตรงนี้สามารถกดได้ก็กดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้รับรางวัลไอดอลมาแบบสุ่มๆนะครับ ซึ่งของพวกนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับด่านที่เราทำการปล่อยไอดอลไว้ครับ ส่วนการเปลี่ยนตำแหน่งก็ใช้ปุ่มเดียวกับการเปลี่ยนทีมนั่นเองนะครับผม แต่ว่าเราไปกดด้านบนแทนนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็เลือกเลยว่าจะไปด่านไหนนะครับ แอบส่องดูก่อนได้ด้วยนะครับว่าบริเวณนี้เนี่ยจะ drop item อะไรของใครบ้างนั่นเองครับ โอเค ทีนี้เราไปเปิดกาชาปองบ้างดีกว่าครับ เมนูจะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านขวาล่างเมนูที่ 2สำหรับกาชาปองเกมเนี่ยมีหลายตู้มากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น 3 ตู้แรกเนี่ยจะเป็นตู้ limit นะครับ ก็คือมีเวลาให้แค่ 3 วันหลังจากที่ท่านผู้ชมเข้ามาเล่นนะครับ และมันต้องเติมเงินไง ถ้าไม่เติมเงินก็เปิดไม่ได้ก็ข้ามเลยแล้วกันนะครับ ตู้ถัดมาจะเป็นตู้ pick up แล้วนะครับผม ตู้แรกก็จะเป็นของ DO นะครับ อันนี้คือจะได้ตัวละครนะครับ ส่วนอีกตู้หนึ่งจะได้เป็นการ์ด support หรือว่า assist card นั่นเองนะครับ ส่วนอีก 2 ตู้ถัดมาก็จะเป็นของโจทาโร่นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยอยากได้ตัวละครหรือว่าอยากได้การ์ดสนับสนุนไปเปิดกันเอง ส่วนอีก 2 ตู้ถัดมาจะเป็นตู้ปกติและอันนี้ก็จะเป็นตู้ตัวละครเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ assist card นะครับ แล้วก็ตู้นี้จะเป็นตู้ที่เปิดได้ฟรีวันละ10 ใบนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือตู้ที่ดูโฆษณาเปิดได้ฟรีวันละ 1 ใบนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมเอา โจทาโร่ก็แล้วกันนะครับ นี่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 ไม่รู้ว่าจะได้กับเขาบ้างหรือเปล่านะครับ งั้นก็จัดไปครับ 10 ใบ 1,500 เพชรครับ ส่วนแอนิเมชันการเปิดกาชาปองก็เรียกได้ว่ามาทุกภาคเลยทีเดียวเชียวครับ ก็เรียก Stand มาโจมตีกันรัวๆๆๆเลย งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ใครบ้างนะครับ ใบแรกเป็น supporter หรือว่าการสนับสนุน ใบที่ 2 ก็สนับสนุนอีกแล้วครับ อันนี้เป็นตัวละครเนาะขึ้นว่า unit ด้านซ้ายบนนะฮะ อันนี้ก็เป็น unit ครับผม นี่ก็ unit อันนี้เป็น supporter นะครับ ก็เรียกได้ว่า 1 ตู้นี่รวมไว้ 3 ชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น unit ที่ลงไปต่อสู้ unit ที่สนับสนุน และก็การ์ดสนับสนุนนั่นเองครับ โอ้โห เป็นไง ได้ rank R กันกระจุยเลยครับ SR ก็มีโผล่มาบ้างนะ2-3 ใบครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่พวกนี้นะครับ เราต้องการโจทาโร่นะฮะ งั้นก็เดี๋ยวเปิดต่อเลยกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะกด skip ไปเลยด้านขวาบนนะครับ เนื่องจากแอนิเมชันน่าจะเห็นกันแล้วเนาะว่าประมาณไหน รอบนี้ก็แทบจะไม่แตกต่างกับเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็มีซ้ำไปบ้างเนาะกลายเป็นเศษเกลือกันไปครับ ผมเปิดได้แค่รอบเดียวเท่านั้นเองครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ไหม โอเค ก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเก็บเพชรแล้วก็ค่อยมาเปิดใหม่แล้วกัน พูดไม่ทันขาดคำครับ ผมเล่นมาอีกสักพักหนึ่งก็ได้เพชรมาเปิดอีก 3 รอบนะครับ แล้วก็เปิดกันต่อเลยกันแล้วกัน ซ้ำกันกระจุยเลยครับผมไม่เป็นไรครับ ต่ออีกรอบนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีข้อความเด้งขึ้นมาแบบนี้เอาแล้วครับผมสงสัยเป็นตัวละครระดับ UR ครับ และก็ใช่จริงด้วยนะครับ เป็น supporter ระดับ UR นะครับ น่าเสียดายที่ไม่ตรงหน้าตู้ แต่ก็ยังดีเนาะเราได้ UR มาแล้ว 1 คนนะครับ จากการเปิดไปทั้งหมด 6-7 รอบด้วยกันเนาะโอเคอ่ะเปิดอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ครั้งสุดท้ายของผมแล้ว น่าเสียดายครับ รอบนี้ก็ยังไม่ได้โจทาโร่อยู่ดี ส่วนการันตีของเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดเปิดครบ 50 ใบจะมีโอกาสได้ UR 50% นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดไปครบ 100 ใบก็จะได้ UR แน่นอน 1 คนครับ แต่ถ้าเกิดเปิดไป 150 ใบก็จะมีโอกาสได้ UR เพิ่มอีก 50%นะครับ และถ้าเกิดเปิดครบ 200 ใบจะได้รับตัว Pick Up หน้าตู้แน่นอน 1 คนครับ ส่วน rate กาชาปองของเกมนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวละครระดับ UR คือ 2%เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเขามี supporter หรือว่าตัวละครสนับสนุนด้วยก็รวมกันเป็น 4%นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ด้านล่างแล้วจะเห็นว่าคนที่อยู่หน้าตู้จะมีโอกาสออก 0.7%นะครับ ส่วนคนอื่นๆจะอยู่ที่ 0.1% ตอนแรกผมนึกว่ามีแค่นี้ มันไม่ได้มีแค่นี้ครับ มีอย่างอื่นด้วยนะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่าง เห็นตรงนี้ไหม อันนี้คือ ticket กาชานั่นเองครับ บางทีเราไปทำภารกิจมาแล้วเราได้เป็นตั๋วนะครับ สามารถมาสุ่มได้ที่ตรงนี้เลยครับ มี 3 อัน เดี๋ยวลองสุ่มดูเลยแล้วกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ มาอันแรกก่อน SR ครับ ได้โจทาโร่นะครับ แต่ว่าผมอยากจะได้ UR มากกว่าครับ ไม่เป็นไรเปิดต่อครับผม อันนี้เขาบอกว่าเป็นระดับ rank S นะครับ ก็คือ UR นั่นแหละครับ ลองลุ้นกันว่าจะได้ใครเฮ้ย ได้ไอเต่า <laughs> แม่เป็นการ์ด supporter นะครับ ตอนแรกนึกว่าตัวละครโถ ได้เป็นเต่า support ครับผมไม่เป็นไรยังเหลืออีกใบหนึ่ง อันนี้เขาบอกว่า UR เหมือนกันนะครับ เป็น assist card นะครับผมลองดูครับว่าจะได้อะไร ก็โอเค อันนี้เป็นการสนับสนุนของพวกตัวละครธาตุน้ำเนาะ ยังไม่จบนะครับ ดูด้านบนอีกนะครับ มันยังมีแถบที่ 2 อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นตั๋วเลือกครับ แต่มันไม่ใช่กาชานะ มันเป็นตั๋วที่เราสามารถเลือกพวกทรัพยากรต่างๆ ได้ครับ เขาก็มีแจกมาให้ในระดับหนึ่ง ส่วนการอัปเกรดตัวละครนะครับให้มาที่เมนูนี้เลยครับผมที่เป็นรูปสีฟ้าๆด้านขวา เราสามารถอัปเกรดได้ 3 อย่างนะครับ เมนูที่ 4 อันนี้เป็นการจัดทีมไม่ต้องจัดตรงนี้ก็ได้เนาะค่อยไปลง dungeon แล้วจัดทีเดียวนะครับงั้นเดี๋ยวไปดูการอัปเกรดทีละอันเลย อันแรกจะเป็นการอัปเกรด unit นะครับก็ง่ายๆเลยครับเลือกตัวละครที่ต้องการก่อนนะครับแล้วดูด้านขวาล่างมี 5 เมนูนะครับเรียงทีละอันเลย อันแรกเนี่ยเป็นการอัปเกรดเลเวลนั่นเองครับโดยตัวละครเบื้องต้นนั้นจะเลเวลตันแค่ 30 เท่านั้น พอเลเวลตันแล้วก็ให้ใช้เมนูที่ 2 แทนนะครับ อันนี้คือการปลด limiter นั่นเองครับ แล้วผู้ชมก็ไปหาของมาก่อนแล้วก็หาเงินมาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ของชิ้นไหนหามาได้ไง เราแตะเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ดูด้านล่างครับจะมีอีกปุ่มหนึ่งให้เรากดก็กดขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็กดที่บริเวณ quest ได้เลยครับ อันเนี้ยเขาก็จะพาไปยังด่านที่เกี่ยวข้องให้ ถ้าเกิดด่านเนี้ยเราเคยผ่านมาแล้วนะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง Battle Skip หรือว่าข้ามการเล่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องดูแอนิเมชันนั่นเองครับ ส่วนเมนูที่ 3 ตรงนี้คือการปลดดาวนั่นเองครับท่านผู้ชมต้องมีตัวละครซ้ำก่อนเนาะถึงจะทำการปลดดาวได้ ส่วนต่อมาเป็นการเพิ่ม rank นะครับก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มความเก่งให้ตัวละครนั่นเองครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเล่นตัวละครนี้แน่ๆก็อย่าลืมแวะเวียนมาอัปเกรด rank ของตัวละครด้วย ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นการอัปเกรด ability นั่นเองนะครับผมก็ที่สำคัญสำคัญเนี่ยจะมีอันนี้นะครับ reaction ability แล้วก็ set ability นะครับทำให้เราสามารถใส่ ability ได้มากขึ้นนะครับที่เหลือจะเป็นพวก status เพิ่มเติมโจมตีแรงขึ้นเลือดมากขึ้นอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับพอเราปลดล็อก skill หรือว่า ability เพิ่มเติมแล้วเนี่ยก็มาที่เมนูที่ 3 ด้านบนนะครับเราสามารถที่จะติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับและ ability ที่เรามีนะครับก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยก็ดูด้านบนเมนูที่ 2 เห็นไหมอันนี้คือจะเป็น ability พื้นฐานที่เรามีก็สามารถอัปเกรดได้เลยครับ ทีนี้ย้อนกลับมาที่หน้าจอตัวละครนะครับ มันยังมีด้านบนอยู่ด้วยคือ level bonus นะครับ อันนี้ก็คือเขาจะมีการสรุปรวมว่าเรามีตัวละครกี่ตัวเลเวลรวมเท่าไหร่นะครับ เมื่อ level up นะครับก็จะได้รับ status bonus เพิ่มเติมนะครับ ส่วนอีกอันนึงคือคำสั่งกรุ๊ปนะครับ อันนี้นี่น่าจะเป็น end game content เลยนะครับ ก็คือตัวละครที่ท่านผู้ชมมีครับ บางทีเขาจะมีหลายชุดใช่ไหมUR ชุดหนึ่ง SSR ชุดหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าเรามีไอเทมของตัวละครเนี้ยซ้ำกันเยอะๆ เราสามารถอัปเกรดเพื่อที่จะให้ตัวละครเนี้ยเก่งหมดได้เลยทุกการ์ดนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น UR SSR ก็คือจะเก่งขึ้นหมดเลยครับ ส่วนต่อมาเป็นตัวละคร support นะครับ ผมจะบอกว่าการอัปเกรดแทบจะไม่แตกต่างกับตัวละครหลักเลยครับ มีเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดเลเวลใช่ไหมการปลด limiter นะครับ แล้วก็การเพิ่มดาวนะครับ แล้วก็การอัปเกรดพวก skill board ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะไม่มี ability ไง จะมีแค่บอร์ดอย่างเดียวเพิ่มสถานะ แล้วก็มี ability อื่นๆ เพิ่มเติมเท่านั้นเอง ส่วน Assist Card ก็ไม่แตกต่างกันครับ แต่ว่าสามารถอัปเกรดได้แค่ 2 อย่างก็คือการอัปเกรดเลเวลแล้วก็การเพิ่มดาวเท่านั้นเองครับ ส่วนการจัดทีมเนี่ยขอวนมาอีกนิดนึงกันละกันนะครับ คือถ้าเกิดเราจัดทีมที่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะจัดได้ในทุกคอนเทนต์ที่เปิดเลยนะครับ โดยเฉพาะอันสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มาจัดเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเวลาที่เพื่อนของเราเนี่ยนำตัวละครเราไปช่วยจะใช้ตัวอะไรออกไปช่วยนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถจัดแยกตามธาตุได้เลย หรือจัดแบบ all หรือว่ารวมทุกธาตุได้เลยครับ ส่วนเพื่อนเนี่ยมันจะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับที่เป็นรูปมือจับกัน 2 อันครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ไปหาเพื่อนกันให้เรียบร้อยครับเวลาจะหาเพื่อนก็ให้เราดูด้านซ้ายครับเมนูที่ 3 เลยครับอันนี้ก็คือจะเป็นการค้นหาเพื่อนนะครับอันนี้เป็น ID ของเรานะไปแลกกับเพื่อนมาให้เรียบร้อยก่อนแล้วเอา ID เพื่อนมากรอกตรงนี้แล้วก็ค้นหาได้เลยนะครับทีนี้พอเพื่อน add มาแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่เมนูที่ 2 ตรงนี้นะครับก็กดรับให้เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเพื่อนของเราจะมาปรากฏอยู่ที่เมนูที่1นะครับซึ่งเกมนี้ไม่มี add ขาจรนะต้อง add เพื่อนกันเองจริงๆอ่ะแล้วพอ add กันแล้วนะครับสามารถส่งของขวัญหากันได้ด้วยแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของเหรียญนะครับซึ่งเราสามารถเอาไปใช้ในการแลกเปลี่ยนไอเทมได้ด้วยนะครับมีการ์ดระดับ UR ให้เราแลกด้วยนะครับก็เป็นว่าใครที่เล่นจริงจังหน่อยก็แปะรหัสชวนเพื่อนกันไว้ที่ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะจะได้ส่งของขวัญหากันได้ส่วนกิลของเกมนี้ก็มีนะครับอยู่ด้านขวาล่างเมนูที่3ครับเกมนี้จะใช้คำว่าทีมนะครับกิลในตอนนี้แทบจะไม่มีอะไรเลยครับแต่ว่าจะมีในอนาคตนะครับก็คือต้องรอวันที่4ตุลาคมนะครับก็จะมีพวกของรางวัลเช็คอินนู่นนั่นนี่ครับและอันนี้ก็จะเป็น team battle หรือว่าการต่อสู้แบบทีมนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเป็นการสู้กิลอื่นหรือเปล่าหรือว่าแค่สู้กับบอสเฉยๆก็เอาเป็นว่าติดตามรอกันอีกหน่อยนะครับระบบกิลใกล้จะเปิดแล้วครับคลิปนี้ออกไปก็คงอีกวัน2วันก็คงเปิดแล้วล่ะส่วนคนที่ต้องการจะออกจากกิลก็มาที่เมนูตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะมีเมนู 2 อันใช่ไหมให้เราคลิกอันที่ 2 แล้วก็กดตกลงจะเป็นการออกจากทีมนั่นเองครับแต่ว่าพอเราออกไปแล้วต้องรอ 24 ชั่วโมงนะครับถึงจะไปเข้ากิลอื่นๆหรือว่าทีมอื่นๆได้ ส่วนของฟรีของเกมนี้นะครับดูด้านซ้ายได้เลยครับที่เป็นรูปกล่องของขวัญนะครับผมที่ผมได้ DO ฟรีมานะครับที่เป็นตัว UR ก็ได้จากตรงนี้นี่แหละครับกดตัวนี้เพื่อทำการรับไอเทมทั้งหมดได้เลยนะครับแล้วก็ดูด้านซ้ายก็จะมีอีกนะครับอย่างเช่นรางวัล 7 วันอะไรเงี้ยทำภารกิจครบตามที่กำหนดก็รับรางวัลกันไปเป็นรายวันนั่นเองครับแล้วก็จะมีพวก season pass ด้วยนะครับหรือว่า Battle Pass นั่นเองครับอันนี้ก็เหมือนเกมอื่นนั่นแหละเนาะมีภารกิจให้ทำทำเสร็จปั๊บเลเวลของ pass ก็จะขึ้นใช่ไหมพอเลเวลของ pass ขึ้นปั๊บเราก็จะได้รับรางวัลแบบฟรีๆนั่นเองครับส่วนคนที่อยากจะได้ของมากขึ้นก็เติมเงินนั่นเองครับส่วนอีกอันนึงจะอยู่ด้านขวาล่างหรือว่าคำสั่ง mission นะครับอันนี้คือจะเป็นพวก quest รายวันกับ achievement ต่างๆนั่นเองครับก็อย่าลืมแวะเวียนมารับรางวัลแล้วก็ทำ quest กันด้วยนะจ๊ะนอกจากนี้ให้แวะมาดูที่ Archive นิดหนึ่งนะครับผมเวลาที่เราได้ตัวละครอะไรใหม่ๆมานะครับเราก็เข้าไปดูได้เลยนะครับมันจะมีรางวัลแจกอยู่ตรงนี้ด้านขวาบนเห็นไหมนั่นแหละเราแตะเข้าไปได้เลยเขาก็จะสรุปครับว่าเราได้รับรางวัลเท่าไหร่ หลักๆของเกมนี้ก็จะมีราวๆนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าบ้างดีกว่านะครับผมถ้าเกิดอยากเปลี่ยนคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ให้กดบริเวณด้านซ้ายล่างตรงนี้ครับแล้วเราก็เลือกได้เลยว่าจะเอาใครเข้ามาส่วนอื่นๆก็จะอยู่ที่เมนูที่แอบอยู่ด้านซ้ายบนนะครับผมเอาที่สำคัญสำคัญเลยคืออันแรกครับเอาไว้ใช้ในการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนฉายาต่างๆเปลี่ยนคำแนะนำตัวละครของเราอะไรเงี้ยเป็นต้นต่อมาคือเมนูนี้นะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองก็คือ Option นั่นเองครับเข้ามาก็จะเจอเรื่องของการปรับเสียงก่อนแล้วก็ frame rate นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นโหมดปกติ frame rate ก็จะสูงหน่อยถ้าอยากจะประหยัดพลังงานก็คืออันนี้นะครับ frame rate มันก็จะ drop ลงหน่อยแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่น่าสนใจคือเมนูที่3นะครับอันนี้ก็คือการดาวน์โหลดข้อมูลทั้งหมดไว้ในเครื่องเลยนะครับอันนี้ก็แนะนำต่อ Wi-Fi แล้วก็โหลดทีเดียวครับมันจะได้ไม่ต้องทยอยดาวน์โหลดส่วนต่อมาที่สำคัญคืออันนี้ครับการเซฟ ID ย้ายไปเล่นเครื่องอื่นนั่นเองครับ ตัวเกมเขาจะมี ID ให้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ใส่ password เข้าไป 8 ตัวอักษรถึง 12 ตัวอักษรนะครับก็อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับก็ถ้าเกิดอยากจะเอาให้มันผ่านแน่ๆเนี่ยพยายามมีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็ตัวเลขวนๆกันแบบนี้ครับ8ตัวขึ้นไปมันก็จะผ่านนะครับถ้าเกิดว่าเราโอเคกับแบบนี้ก็กดโอเคไปได้เลยครับ ทีนี้พอท่านผู้ชมย้ายไปอีกเครื่องนึงนะครับก่อนเข้าสู่เกมนะครับให้ดูด้านขวาล่างจะมีคำสั่ง Data อยู่แล้วกดตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้คำสั่งแรกสุดเลยครับเขาก็จะให้เรากรอกทั้ง ID แล้วก็ Password ที่เราตั้งกันมาเมื่อกี้นี่แหละครับถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเราจะต้องโหลดข้อมูลลงในเครื่องใหม่ได้ส่วนใครที่อยากลบ ID จะอยู่ที่เมนูที่3นะครับเผื่อท่านผู้ชมอยากจะเล่นใหม่อะไรใหม่ไงจะได้ไม่ต้องดาวน์โหลดข้อมูลใหม่ก็กดที่ตรงนี้ได้เลยครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่เกมต่อไปครับ